โอ้ครับมาเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเมืองคงเซโดนครับแขวง สาละวันต้มเหล้าครับพี่น้องครับ เหล้าขาวเมืองคงนะโอ้สบายดี อันนี้มันต้มเหล้าวะ โอ้ เหล้าเมืองคงนี่เนาะ โอ้เคยมางานดองกันนะ เลยมาหาเบิ่งบุคลีจะเถื่อนะ โอ้ไอ้ต้มหลายบ่แต่ละมื้อนี่
มันนี่บ่ได้ต้มใส่
โอ้ใส่เนาะจักเป่าฮะหลายบ่ฮะ
700
อันนี้ต้มจักชั่วโมงไงจนกว่ามันจะเป็นเหล้านะ
เพื่อ
โอ้
ใส่ไว้จากมาต้ม
อันนี้เหล้าจักดีกรีฮะ
อันนี้เขาใส่
โอ้เขาใส่เนาะอันนี้เนาะ ข้าวที่เขาดองบ่หรือมักบ่หรือต้มเลย
ดองไว้
จักมือฮะ
อาทิตย์หนึ่งจะมาต้ม
โอ้ อันนี้เขากินได้บ่ได้กินคือกินข้าวนะได้บ่
ได้แต่มันแข็งเขาเนี่ย
<laughs> มันแข็งเนาะ โอ้นี่ครับบรรยากาศพี่น้องเมืองคง แขวง สาละวันต้มเหล้าครับเหล้าขาวเมืองคงเนาะเหล้าขึ้นชื่อเนาะเหล้าแซ่บนะ แม่นบ่ อันนี้บ้านยังไง
แม่น ฮะ
อันนี้บ้านยังไง
บ้านกุดมีไส้
บ้านกุดมีไซเนาะ นี่ครับบรรยากาศพี่น้อง เมืองคงบ้านกุดมีไซครับ ต้มเหล้าขาวถือว่าเป็น ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มท้องถิ่นที่ขึ้นชื่อ ของเมืองลาวเลยครับนี่ครับลาวใต้นะครับนี่ ต้มเหล้าครับพี่น้องครับ
มันกำลังใส่
หลังใส่เนาะใส่ข้าวต้ม
เขามักไว้ยังมาต้ม
โอ้ ไอ้ข้างล่างมันคืออย่างนี้ข้างล่างมันในหม้อนะ
หม้อหนึ่ง
หม้อหนึ่งเนาะ โอ้เหล้าต้มเหล้าขาวครับพี่น้องครับ เหล้า50เลยเนาะ
ฮะ
ไม่เหล้า50ป่ะ
50 ดีกรี
เหล้า50ดีกรีเลยครับพี่น้องครับนี่เหล้าแห้งจัดจ้านครับ บรรยากาศครับเฮือนต้มเหล้าขายครับพี่น้องครับ บ้านกุดมีไซเมืองคงเซโดน แขวงสาละวันครับ นี่ครับต้มเหล้าขายครับ บรรยากาศเนาะโอ้ข้าวหอมขนาดหอมคือกระปุ้นเนอะนะ หอมคือข้าวคือกระปุ้น อันนี้เอาไปใช้ต่อนี่
ใส่น้ำ
โอ้สนามเราจะ
มักไว้
เราไว้มันจะกลายเป็นเหล้าป่ะล่ะ
มักไว้ก็
โอ้
ประมาณอาทิตย์หนึ่งเขาจะมาต้ม
โอ
เป็นเหล้าบาด
้นี่ครับ ลูกหลานถึงกับมาซอยได้นี่ซอยยกเข่านะ โอ้ครับนี่ข้าว มักไว้1 อาทิตย์แล้วก็สามารถต้มเป็นเหล้าได้ป่ะนี่ บรรยากาศ เอามาทำเท้า ยกเท้ายก เลยยกเลย อันนี้คือเราที่ต้มแล้วบ่นี่ไอ้ในตุกนี่นะ
ต้มแล้ว
ขายแพงบ่นี่ตุกหนึ่งนี่ขายเท่าไหร่นี่
ลูกหนึ่ง แสนหา
โอ้ตุก150,000เนาะ นี่ครับเหล้าตุก150,000ประมาณ600 700วางงี้เนาะ
ฮะ
ประมาณเท่าไหร่ ราคาประมาณ600-700 บาทเนาะ ประมาณนี้เนาะ โอ้นี่ครับเพื่อสนามต้มข้าวเลยครับนี่ เพื่อจะก๊อกเลยน้ำบ่ได้นี่ บรรยากาศการต้มเหล้าขาวครับพี่น้องครับ เหล้าขาวเมืองคงนะเหล้าแซ่บอันดับหนึ่งของเมืองลาวเหล้าเมืองคงนี่
เฮ็ดอิหยัง
วันนี้ครับแม่โขง ออนทัวร์ครับพามาเลาะมาเบิ่งบรรยากาศ
ฮะ
วิธีท้องถิ่นของเมืองคงครับชาวบ้านเมืองคงนะต้มเหล้าขาย ก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อของเมืองคงแขวงสาละวันลาวใต้ครับ เมืองคงเซโดนเมืองต้มเหล้าขาย โอ้ ขยันวะเท้าเนาะเอาจากโลค่ะ
12
12 โลบ่13 14 15บ่ได้บ่ บ่ได้เนาะ โอ้แสดงว่า ไอ้12 โลนี่ได้จากตุกนี่
12 โลเฮาสี่ถังต่อตุกหนึ่ง สี่ถังดำอ่ะ
โอ้
เป็นเหล้าตุกหนึ่ง
นี่ครับเพื่อจะตวงเข้าไว้ดองนั่นนี่12 กิโล ถ้าเขาต้มมาเป็นเหล้าจะได้เหล้าขาวมาประมาณนี้ครับตุกหนึ่งประมาณนี้แหละนี่ ก็แสดงว่า12 โลจะได้ประมาณ700 บาทประมาณนี้นะหรือเป็นเหล้านะขายออกมาได้ประมาณ700 บาท โอ้อีนาง นักบ่นักบ่
โบนัส
โอ้ครับบรรยากาศเนาะการต้มเหล้าครับพี่น้องครับนี่ มื้อนี้พามาหลบมาทัวร์บรรยากาศพี่น้องท้องถิ่นชาวลาวใต้ครับต้มเหล้าขาวครับพี่น้องครับ โอ้หอมขนาดไหมหอมคือกินเหล้าเลยเนาะ เขาหนึ่งนะนี่
ของมันบ่อยากงามไปได้มันเหลือง
โอ้ แม่นมันเหลือง นี่ครับเข้าจับไปก่อนนะ โอ้แข็งขนาด กินบ่เมาไว้
นะ
กินนี่บ่เมาวะ
บ่เมาดอกมันบ่ทันใส่แป้ง
<laughs> โอ้ นี่ครับ นึ่งข้าวเหนียวต้มข้าวเหนียวเพื่อที่จะมามักที่เป็นเหล้านะ บรรยากาศครับนี่ บรรยากาศพี่น้องเมืองคงต้มข้าวเฮ็ดเหล้าเขานะเหล้าขาวนี่ครับใส่ฟืนในการต้มนี่ บรรยากาศครับ ส่วนในกระสอบทรายมือก็จะเป็นข้าวที่เสน้ำมาไว้ครับ มาไว้ให้มัน นี่ให้มันเป็น ให้มันแบบ <laughs> ให้มันอ่อนนะ ครับบรรยากาศเนาะ นี่ ตักข้าวออกได้บ่นี่ ไอ้ต้มนี่มืดมือคืนเลยบ่
เบิดมือนะ
โอ้ นี่ครับเพิ่นกำลังต้มนี่
เบิดมือก็ได้อยู่12ตุก
แล้วมื้อนี้ฮะเจ้าชื่อกองตอนไหนฮะ
ฮะ
กองเหล้านะ
มันนี่บ่ได้ต้ม
ไม่ต้มเลยเนาะแคม
มีแต่ใส่อย่างเดียว
ใส่ข้าวอย่างเดียวเนาะ
ได้เฮือนเพิ่นต้มมาเบิ่งติ
โอ้
ได้เฮือน
เฮ้ยนี่คือแม่นเนาะ
เออ
โอ้ ครับบรรยากาศการต้มเหล้าขาวนี่ ไปเวียงไปท่าแขกไปเวียงจันทน์เนาะ โอ้ถ้าแม่กินเหล้าเมืองคงสิแซ่บเพิ่นว่านะไปทางพุ่นเนาะนะ แสดงว่าดังอีเนาะเหล้าเมืองคงนะ
เพราะเพิ่นส่งฮอบที่
เนาะ
ส่งทั่วที่
เหล้าเมืองคงเพิ่นว่าเป็นเหล้าที่มีความแซ่บความอร่อยความหอมที่สุดเลยครับของเมืองลาวนะ เหล้าประมาณ30ลิตรเนาะ ตุกใหญ่นะแม่นบ่
เศร้าหาลิตร
25ลิตรเนาะ ขายประมาณ600-700 บาทประมาณนี้ ตีเป็นเงินไทยอะนะ
ก็เขาเอาไปขายอยู่ไทยเลยเนาะ
โอ้รวยตายห่าเลยมันฮ่า
<laughs>
ลิตรละ100แล้วเนาะ
เออ ขายอยู่ไทยเลยนี่คักหมดแล้ว
อันนี้ก็เป็นเหล้าต้มเลยครับพี่น้องครับเหล้าต้ม50ดีกรีได้ บ่แม่น40เพิ่นว่าถ้ากินเหล้า40นี่เพิ่นบ่กินครับมันคิว เพิ่นเว้าให้ฟังนะเหล้าต้ม40บ้านเฮาเพิ่นบ่กินได้มันคิว อันนี้คือเหล้าสดๆยังไม่ผ่านการผสมเลยครับ50ดีกรีเหล้าเมืองคง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบรรยากาศการกั้น เหล้านะวันนี้นะ ให้มันเป็นเหล้าขาวนะ
งานเพิ่นกำลังกัน
เฮือนข้างๆครับบ่
อ่า
โอ้ไปเบิ่งก่อนนะ
เพิ่นกำลังกัน
นี่ครับ เฮือนหลังนี้เพิ่นต้มข้าวเพื่อที่จะมาเฮ็ดเป็นเหล้าขาวนะครับนี่ฟืนข้างหน้าเป็นฟืนนี่ ฟืนเตรียมที่จะมาต้มเฮ็ดเป็นเชื้อเพลิงของเหล้านะครับนี่ โอ้ นี่ครับ ส่วนบ้าน หลังซ้ายมือครับตอนนี้กำลังกั้นเหล้าขาวนะกำลังต้มเหล้าขาวนะ เดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศครับ โอ้เสถ่านครับนี่ ถ่านตากแดด โอ้ อยู่บนนอ โอ้นี่ครับ โอ้สบายดี โอ้ยังเนาะแม่นี่เอ๊ะต้มเหล้าเนาะ
เรา
โอ้พอดีมางานดองหมู่นะเลยแบบมาเบิ่งต้มเหล้านะ
มางานดอง
โอ้นี่เหล้าอีกเนาะ อันนี้น้ำ
น้
อันนี้ใต้น้ำบ่นี่
ำเลยเราทั้งได้นะได้หมอ
โอ้ต้มเหล้าใต้น้ำเนาะเอิ้นเนาะแม่นบ่
นี่มันนี่มันย่อยออกนี่
โอ้เหล้านี่ครับนี่เหล้านี่
เราตัวนี้เราไปตู้เรากันนะมันเต็มแหละเต็มตุ๊กแหละ
โอ้เหล้าปลายเนาะรสชาติมันจะต่างกันบ่
แม่นมันจาง
จางเนาะ นี่ครับ มันเป็น ข้างใต้ดิจะเป็นเหล้าข้างเทิงจะเป็นน้ำแสดงว่า ต้มเหล้าใต้น้ำเนาะแม่นบ่
นั่นแหละ
โอ้
น้ำอยู่ในหม้อ
อันนี้เขาใส่จักเทื่อนี่น้ำนี่
น้ำนี่มันไหลเลยน้ำเย็น
โอ
มัน้ร้อนมันก็ไหลอ อกแต่ตัวเย็นไหล้เข่า
โอ ถ้ามันฮ้อนนี่มันจะไหลออกเนาะ
แม่น
โอ
เหล้ามันก็
้
ถ้าน้ำร้อนแล้วเหล้ามันบ่ไหล อันนี้น้ำเย็นอยู่ทั้งเทิงเลยมันร้อนทั้งลุ่มขึ้นมาแล้วมันก็เป็นไอออก
อ๋อ แล้วนี่มันคือมีควันอะไร
อันนี้นี่ป้งนี่
บงเนาะจะบงมันจืดแล้วเนาะทิ่มมันนี้เนาะขี้มันขี้เหล้าเนาะ
มันจืดแหละป้ง มันเอาไปเกลือหมู
โอ้ห
ขายเอาไปเกลือหมู
มูกินขี้เหล้ามันบ่เมาบ่
บ่เมาแล้วมันจืดเลยเด้
โอ
อายมัน้ออกเบิดแหละมันจืดแหละ
<laughs> ยันหมูเมาเหรอวะ
บ่ได้เมา
<laughs> โอ้บรรยากาศเนาะ นี่ครับผู้เชี่ยวชาญในการซิมเหล้านี่กินร้อยตุ๊กกับบ่เมาเด้
มา
<laughs> นี่ครับ
เมากันเมากัน
เมากันเนาะ ครับบรรยากาศเนาะเมืองพี่น้องเมืองคงต้มเหล้าขาย
เรามือโคก
เหล้าขาวเมืองคงเหล้าแซ่บเหล้านัวได้ <laughs> โอ้ครับหม้อเหล้าหมดสี่หม้อนี่ต้มเหล้ากันอยู่กำลังกันนะ
ที่มั่งเมื่อไหร่
เมาว่า
นี่ครับน้ำเหล้าครับ น้ำเหล้าโอ้กลิ่นหอมขนาดแม่นี่ น้ำเหล้าน้ำเหล้า ใส่ถุง เหล้าขาวเมืองคง โอ้เจ้าไปใส่ ไปซื้อยาสูบ
ขาวมือโคก นี่ขี่มันตักแล้ว
โอ้ขี่มันเนาะ ขี่มันเนี่ยไปขายให้หมูเนาะ
ต้มแล้ว ตักไปขายไปเกลือหมูนี่เขาซื้อเอา
เขา ซื้อหลายบ่ซื้อหลายบ่ซื้อแพงบ่
10,000เต็มถัง
ทาง 10,000เนาะ40 บาทเนาะโอ้ นี่ครับ
10,000 กีบ
การต้มเหล้าเนาะน้ำข้าวที่มันเป็นเหล้านี่คนกินนั่นขี้ของข้าวที่มันต้มแล้วนี่เอาให้หมูกิน นี่ บรรยากาศนะครับเนาะ การเฮ็ดเหล้าขาวต้มเหล้าขาวนะ มื้อหนึ่งได้จะตุกนี่แม่
แปด
จะ8ตุกเนาะ
ได้แปดตุ๊ก
ขายตุกเท่าใดบ่นี่
ตุ๊ก150,000
ตุก150,000 100,000 400 500ก็เป็น ประมาณ600 บาทเนาะคนไทยเนาะ600 700 บาทประมาณนี้เนาะ
600เป็นเงินไทย 600
600 บาทเนาะ คิดเป็นเงินไทย600 บาทครับเราต้มตุกหนึ่งนะนี่ตุกหนึ่งประมาณ25 ลิตร
ถ้า5 ลิตร
เราขาวเมืองคงครับพี่น้องครับ25 ลิตรขาย600 บาท แต่พออยากกินก็บอกมาเด้อซื้อมือฝากกันนะ
คือมันตายหมด
<laughs> เออ <laughs> โอ้ครับต้มเหล้าขายครับพี่น้องครับนี่ บรรยากาศคุณแม่ครับต้มเหล้าขาย โอ้ เพิ่งก็มีระบบน้ำระบบ ไฟอย่างดีด้วยครับ โอ้แม่ น้ำมันนะ คือน้ำถั่วเหลืองเลยเนาะ
<laughs> ซั่วกินก็ได้ไปกินสม
โอ้แต่ส้มมันใกล้ๆเป็นข้าวหมากข้าวอย่างนั้นเนาะ
เป็นอันนั้นไปซั่วใส่หมักทั่วใส่ตำหมักพริกปลาแดกยังใส่
โอ้
กินสมหอมใส่
ของปอหอมหยังดีเฮาซอยใส่
ข้าวแล้วเขาก็กินสม
โอ้บ่เมาบ่
บ่
โอ้ส้มข้าวบ้านเฮาสิเอิ้นข้าวหมาก
ตัวเขา
ซัวข้าวเนาะซัวข้าว
ซั่วขี้เหล้าเขาเอิ้นเป็น
ที่เรา
ซั
ซั่วขี้เหล้า
วขี้เหล้าเนาะ
ซั่วขี้เหล้า
โอ้ครับเมนูเด็ดครับซัวขี้เหล้านะ <laughs> ซัวขี้เหล้า
มีหมักทั่วมีหมักหุ่งเขาก็ใส่ หอมปอกหอม ใส่ผักชีใส่
เอาแต่ใจขอขวดคือเฮาเฮ็ดกินนี่แหละ
แม่นแม่นแม่น นี่ครับ ระบบน้ำหยดน้ำท่อประปานะมาใส่ หม้อต้มเหล้าครับ แม่แล้วในถังนี่มันยังนี่
นั่นแหละจะเอาใส่ละค่ะ
โอ้ เปิดเบิ่งก่อนนะ น้ำที่มักไว้นะจะมือนี่ฮะ
อีกหนึ่ง
ได้10 มื้อ
เป็น10 มื้อเนาะ
10 มื้อจะได้ต้ม
10 กว่าวันถึงต้มนี่น้ำมากโอ้ครับกินนะกินคือเหล้าโทเหล้าไห่เลยไหม
แม่นแหละเราโทษเราอะไรแหละ
เนาะ โอ้ถ้าเฮามาต้มมันจะเป็นเหล้าโทเนาะ
แต่ถ้าบ่ต้ม
ถ้าต้มปั๊บมันจะเป็นเหล้าขาว
อะไร
โอ้ผมจักแล้วบัดนี้ ผมจักแล้วบัดนี้
เรานี่แหละเฮามาต้ม
โอ้ครับพี่น้องครับกินคือเหล้าโทเลยครับนี่กินเหล้าโทแล้วนี่จากเฮ็ดแล้วนี่
แต่เราโท
โอ้นี่มันพดเห็นบ่นี่มันพดนี่ อันนี้ก็คือ เหล้าโทหลังจากที่ต้มเสร็จมันจะกลายเป็นเหล้าขาวเลยครับความแรงก็อยู่ที่ประมาณ50ดีกรีครับพี่น้องครับเหล้าขาวเมืองคง50ดีกรีเหล้าแซ่บเหล้าโนได้ อันนี้น้ำมักเข้าครับเข้ามักน้ำเข้าเสน้ำ นี่ครับมาเบิ่งบรรยากาศคุณแม่คุณยายครับนี่ ต้มเหล้าครับนี่กำลังเทเข้าลงไปนะนี่
เทเขาลงใส่เอา
จักถังแม่ถังหนึ่งนี่ใส่นี่
ที่
ที่ดังจังเต็มเนาะ
ถัง
โอ้ครับ แต่เกิดมาหาเคยเห็นนั่นนี่ครับต้มเหล้านี่ เป็นแต่กินเลยนะ สมมติเนี่ยเป็นแต่กินต้มกินโบเป็นต้มเหล้านี่
ที่ถังในตุกหนึ่ง
โอ้นะครับบรรยากาศคุณแม่ต้มเหล้าขายครับ ต้มเหล้าต้มข้าวนะนี่เอาข้าวมาต้มให้เป็นเหล้าขาว บรรยากาศเนาะการต้มเหล้าครับนี่ใส่ฟืน ในการดังไฟก่อไฟแล้วก็จะมีน้ำ มาใส่ข้างทึงนะให้มัน ต้มเหล้าให้สุกนะนี่ นี่ครับพอน้ำมันนี้เป็นน้ำเย็นนะครับนี่ พอมันร้อนปั๊บน้ำก็จะไหลออกมาตามหูเนาะตามท่อเนาะ โอ้
ปล่อยเลยตะกี้เห็นเปื่อยเอา ตะกี้มันห่อแล้วก็เปื่อยแล้วก็อันนั้นเย็นใส่
แม่น
บัดนี้มัน
ครับนี่เป็นบรรยากาศเนาะคุณแม่คุณยายชาวเมืองคงครับแขวงสาละวันครับ ต้มเหล้าขายครับเหล้า50ดีกรีนะเหล้าดีเหล้าแซ่บเหล้าดังเหล้าของเมืองคงครับ นี่ครับมาต้องกินครับ บรรยากาศนะมาเก็บบรรยากาศให้เบิ่งครับโอ้ไม่ใช่อันนี้มันยังนี่
บลอดแทกเรา
แท้ดีกรีเหล้าวะ
แทกลิกีมัน
เฮ็ดได้เบิ่งกันนะ
ให้มันได้50ลิกี
เฮ็ดได้เบิ่งกันนะบ่เคยจะเทื่อนี่ ครับมาเบิ่งเหล้า50ดีกรีครับนี่มาดูการวัดปริมาณดีกรีของเหล้าครับพี่น้องนี่ นี่พิซซ่าปลอดยัดลงไปในหูนะนี่ โอ้ นี่ครับ
อันเดีค่ะมันได้มันหอดเลข50ฮ่าฮ่าฮ่าแม่นเรา
โอ้
กันเราปุ๊กกินได้
นี่ครับการวัดประหลอดเนาะนี่
มาหลอดแท้
ถ้ามันจมฮอตเลข50ก็ถือว่า50ดีกรีเนาะ
แม่น
ถ้ามันจมลงฮอต90ก็
แห้งปุ๊กแห้ง้
90ดีกรีเนาะ โอ
เราเป็นเหล่ากัน
ครับ ผมจักแล้ววิธีการวัดบัดนี้ <laughs> โอ้นี่ครับ
จะเอาเมื่อให้ผมขั้วเห็ดบ่
วิธีการวัด
คันเราบ่ปุ๊กมันก็ได้แต่ซ้ำนี้ 40 30เพิ่นเราบ่งาม
นี่เนาะวิธีการวัด
อันนี้
ความแห้งความร้อนของเหล้านะ
เรา 50 นี่ ขายได้ดีตัวนี้ฮะ
โอ้
ราคามันดี
ผมจักแล้วบัดนี้
โหจะไปซีมครูตุ๊กผู้ที่ตาย.